ช่องรักการตรวัสดีครับคลิปนี้มาดูแนวทางหานอยรอบปกติและ VIP ของเจฟฟองเบียวันที่9สิงหาคม2568แนวทางหานอยปกติและ VIP วันนี้วิ่งรูด6จ61 62 63เม็ดเดียว64ชุด3ตัว364 061และ269ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเจฟฟองเบียเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องะระฆคางทองด้วยนะครับสวัสดีครับ